ป๊าดได้มันเต็มกระตา เขาเอิ้นมันนกบ่แม่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
มาแล้วคนกลมันขุดมันป๊าดได้มันเต็มกระตา เขาเอิ้นมันนกบ่แม่ ภาษากลางเขาเรียกมันนก เขาเห็นเขาได้มีแต่หัวใหญ่ๆงามๆ
เขาไปขุดทางใดบุเขาได้หัวงามเด้
อันนี้มีแต่หัวหน่อยๆตัวนี้มันกำลังตาขึ้น
เอ้ยแต่ปานนั้นยังหาเขี้ยวขุดบ่ได้
พากันไปจนหอดคำปัด
ยาเจียวอยู่บ่ได้ ยาเจียวคู่ก็บ่ได้
อืม มันจ้ามันมัน จำนี่ล่ะพอดีกินเสียบกินหัวละคำ ตื่นเถอะแม่ ตื่นเถอะแม่ พอมาแล้วพอได้ไม้ได้ทรายมาแล้ว คือบ่ลุกบ่ตื่นวะ คือนอนดีแท้
เอาเตียงเอาเตียงออก
ลุกเถอะแม่
ใส่หลายกว่านี้มัน
ป๊าดเข็นทรายมาครึ่งเต็มรถอะลูก บ่ถนอมรถพ่อหน่อยเลย
เอาก็ถนอมแต่ใส่มาซ้ำนี่ลงมึงก่อน
อืม
มันเต็มรถเรียนมันจุดลง
มึงรถจนแบนเลยล่มรถ
มันเอียงทางนี้รถถอยดักเป็นข่อย
ไม่ข่าวเอ้ย พ่อเอาทรายมาให้เล่นแล้ว
มันเบ็ดมันดินดินมันกอด เหนียวไป
มันคือทรายขี้ปิดเนี่ย
เอ๊ะกับเป็นไส้
โอ้ไปตาหนัก
นักเหลียวนี่ ทรายปนดินเหนียว
ดินก่อนเอาไว้ให้แม่มัน ตายเป็นตัวเป็นหัวไม่ออก
แม่ข้าวตื่นเถอะแม่ พอได้ทรายมาให้แม่ กาแฟออกกาแฟ กาแฟออก เออ
มักมัน
อุ้ยมื่นตายอยู่ เกาข้างยอกยอก เกาข้างยอกยอก ลุกลุกลุก ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว ตื่น พุ่นพ่อได้ดินใต้มาให้แล้ว เร็ว เร็ว พ่อได้ดินใต้มาแล้ว ลุกเถอะแม่ ลุกเถอะแม่พุ่นพ่อได้ดินใต้มาให้แล้วอุ้ยกระยิบตาแม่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  ลุกบอ ไปเล่นดินทรายเด้ออุ้ยพี่เป้สิเล่นดินทรายเมื่อที่จากเด้อ พี่เป้สิเล่นดินทรายเด้อ นอนแม่ อืม เบ้ยพ่อผู้บ่าว เจอผู้บ่าว ผู้บ่าวเพชรมานะคะ บ้านของพี่ล่ำใหญ่นะคะ ผู้บ่าว ผู้บ่าวที่อยู่บ้านกับพี่ล่ำใหญ่นะคะพุ่น เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย ปลุกปลุกลูกแล้วปลุกลูกแล้ว <laughs> แกะตาให้เลยติแกะขี้ตาให้เลยเนาะให้ลูกให้ลูก ติ ลุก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 เอ้ยผู้บ่าวมาละ ลุกแต่แม่พี่เป็ดมาลุกขึ้นลุกขึ้นนอนเซย ลุกขึ้นฮึบฮึบปุ่นพ่อเดดินไส้มาแล้วลุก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  เย้ พอมาแล้วพอมาแล้วเร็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 ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะลุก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  ปุ่นปุ่นปุ่นพ่อได้ดินทรายมาให้เร็วเร็วโอ้โอ้เสือนอนอยู่ค่ะยังเซ่แทะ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 อยู่เอ้ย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  เอาสิกินทางใดกันแถ่ย่างไปย่างมาอยู่ <laughs> เสือนอนบ่เสือนอนกำลังเสือนอนอยู่จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอาเอา เอาเอา เอาจ้าเอาทางใดดี กินนมก่อนกินนมก่อนมาสั่นเอา เสือนอนจ้าเสือนอนจ้า มัมมัมก่อนอืม เฮ้ยกินนมบ่อยากอายผู้บ่าวเลยพุ่นแม่ผู้บ่าวเพชรมาลินพุ่นแม่ผู้บ่าวเพชรแวะเข้ามานะคะเอ้ย มัมมัมมัมเลยเฮ้อ เป็นหยัง หอมคงเหง นมมันบ่ไหลติหรือมันจังใด หรือมันไหลแห้งคือจังห้องข้างดังแท้ มันมีน้ำบ่ มาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว เห็นกองทรายแล้ว บ่ทันได้เปียกน้ำซื่อๆถ้าเปียกน้ำนี่ เล่นนอนกิ่งแล้ว <laughs> ล้างแต่หน้าเนาะ ล้างแต่หน้าก็พอไปเลย ขึ้นดำเลย ไปขึ้นไป เห็นเร็ว
อารมณ์บ่ทันดี
ตื่นนอนใหม่ตื่นนอนใหม่ยังเสื่อๆอยู่ เอาแล้วเอาแล้วเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้ว อุ้ย
สิเข้าจากตาเลย ใต้เข้าตาเลย
สตาร์ทเครื่องแล้วไปขึ้นไปเลย ขึ้นไป ขึ้นไป พูด พูดขาหน่อยเคลียร์ ขึ้นน่ะขึ้นน่ะขึ้นน่ะ ขึ้นน่ะ เฮ้ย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  เด้ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วเอ้ยเอ้ย เอ้ย ถึกใจเร็วอะไรหาวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยม่วนแล้วเอา
หัวซักเขาเล่นลงปุ่นดาว
หัวซักกระเทียมไปผุ่นเด้ อ เออ เฮ้ย เฮ้ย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 หาวแล้วหาวแล้วโอ้โอ้ได้ภาพกีฬามันมันซะเนาะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยได้ภาพกีฬามันมันเด็กหน่อยซะเนาะโอ้ เฮ้ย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  เย็นบ่ เย็นดีบ่คะ เฮ้ยเฮ้ย
นอนเล่นยามแลงมานอน
เอ้ แม่ก็ได้เนาะเล่นเด็กก็บ่ได้ เอิ้นได้ก็บ่งึดเนาะล่ะ โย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  ลักกี้เสียงลักกี้เฮาเลยแลน มาใหม่มาใหม่มาเร็ว เออเฮ้ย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  เอาเลย เอ๋บุกกองเลยจ้า เอ๋ผู้กองขึ้นไปบนยอดเลย ไอ้นะ โอ้โห เฮ้ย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  ไงหลังต่ำ เยอะเยอะเยอะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พูดอะ <laughs> โอ้โอ้สิไปขึ้นรถ โอ้ โหเซเซเซ ลงจากกองทรายเซเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โหตัวอะไรเนี่ยโอ้ตัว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 ตีตี แล้วระวังคือพี่อุ่มไหนเห็นบ่จำได้บ่พี่อุ่มตีลังกาลงกองดินน่ะ พี่อุ่มตีลังกาลงกองดินทวนเลยได้พี่อุ่มน่ะ ให้น้ำให้น้ำ ให้น้ำจังสิเล่นดีเอา เอาเลย เออให้น้ำนักมวยเร็วเออ ขึ้นบนยอดเลยบัดนี้เอา เหี้ย ตุ๊กตาลมลุก บอกแล้วแม่บอกแล้วว่าสิตีลังกา เห็นบ่ เห็นพี่อุ่มตีลังกาบ่มวนเพิ่นละบัดนี้ อืม ให้น้ำไปน้ำ โย เฮ้ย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 ใส่เกียร์ถอยกับเป็นอ่ะเฮ้ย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  โอ้ตำเสากกเลยว่ะ โย สนุกเลยค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ ขึ้นบนยอดนอกตีลังกาทวนตัว แม่เพิ่น เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้า บ๊ายบาย